งาน
นี่เรากำลังจะพูดถึงใครครับเนี่ย
อ่ะตกลงขวัญใจดิฉันคนนี้เป็นใครนะ
เรากำลังพูดถึงคุณฮั่น
หนุ่มฮั่นอิสริยะพระมานพนะคะ เพราะว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่มีแฟนคลับติดตามอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็มักจะแชร์ภาพของตัวเองผ่าน ไอ จี ซึ่งคุณฮั่นเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งนะที่มีฉายา
อืม
Prince of Dance เนี่ย
ใช่ครับ
ทำหลาย ๆ อย่างที่เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจด้วยนะคะออฟค่ะ
อืม ใช่แล้วนะครับ โดยเมื่อวานนี้นะครับ หนุ่มฮั่นได้ชักชวนแฟนคลับกว่า สองร้อย คน ไปร่วมพัฒนาโรงเรียนภายใต้ชื่องาน โครงการอาสาปั้นฝัน ปั้นน้ำใจสานใยรัก ซึ่งงานนี้นะครับ หนุ่มฮั่นเลยถือโอกาสทำบุญวันเกิดอายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ด้วยครับ
ค่ะ นอกจากมีแฟนคลับแล้วนะคะ ยังมีรุ่นน้องเดอะสตาร์สุดหล่อนะคะ อย่างหนุ่มตั้มสุทนค่ะ และเพื่อนๆทีมแดนเซอร์นะคะ
ครับ
ไปร่วมใจลงแรงบูรณะทั้งห้องน้ำห้องเรียนสนามเด็กเล่น รวมไปถึงการสร้างห้องพยาบาลให้น้องๆโรงเรียนบ้านหนองบอนกันนะคะ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังมีการมอบเงินช่วยเหลือเพื่อซื้อสิ่งของที่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นชุดนักเรียน รองเท้า กระเป๋า อุปกรณ์กีฬา สื่อการเรียนการสอนต่างๆ เพื่อมอบให้กับน้องๆนักเรียนที่นี่กันอีกด้วยครับ
ค่ะ ปิดท้ายกิจกรรมนี้ค่ะ กันด้วยเพลงนี้ค่ะ Happy birthday to you
อลังขนาดนั้น
เล่นใหญ่ขนาดนี้ให้น้องฮั่นน่ะ
นี
นี่แล้วแฟนคลับนะเขาก็ร่วมร้องเพลง
่
Birthday ให้น้องฮั่นด้วยนะคะ แล้วก็ร่วมกันถ่ายรูปอย่างอบอุ่น
ครับ
ซึ่งบอกเลยค่ะว่างานนี้อิ่มบุญอิ่มใจกันทั้งศิลปินแล้วก็แฟนคลับเลยทีเดียวค่ะ
วันนี้นะฮะมาทำบุญวันเกิดที่สุพรรณนะครับผมก็คือความตั้งใจของผมในปีนี้เนี่ยคือต่างกับทุกปีคือคิดว่าอยากอยากทำอะไรที่มันแบบมากกว่าเดิมวันนี้มีเนี่ยฮะอย่างข้างหลังนี่ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเหมือน บูรณะโรงเรียนจากสิ่งที่เขามีอยู่แล้วแล้วก็บางอย่างที่เขาไม่มีเนี่ยเราก็ได้นำเข้ามาช่วยอะไรเงี้ยครับผมไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ เรื่องของ ยาอาหารพวกอะไรที่อำนวยความสะดวกให้กับเด็กๆที่อยู่ที่นี่ครับผมทาสีมีต่อตู้นะฮะมี ทามีทำห้องน้ำปลูกต้นไม้อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มีพี่ๆเพื่อนๆอะไรเงี้ยเอา ของต่างๆแบบหนังสือทีวีอะไรเงี้ยมาให้น้องๆอะไรเงี้ยครับเพื่ออำนวยความสะดวกตั้มสุทนครับผมตั้มตั้มน้องตั้มก็มาด้วยเพราะว่า คือจริงๆเนี่ยวันนี้เนี่ยหลายๆคนก็เขาบอกว่าเป็นฤกษ์ดีวันดีของทางบริษัทก็จะต้องไปไหว้ศาลหลักเมืองอะไรนะฮะก็แต่ว่าพอดีตั้มเนี่ยเขาก็เหมือนแบบเออพี่วันเกิดพี่ผมมาอะไรเงี้ยครับผมก็ขอบคุณน้องมากๆนะฮะแล้วก็ตั้มเองเขาก็ทำแบบเหมือนทำตรงนี้เผื่อแฟนคลับเขาด้วยอะไรเงี้ยก็หวังว่าผลบุญในวันนี้จะถึงแฟนคลับของตั้มด้วยแล้วกันครับผมจริงๆงานวันเกิดในวันนี้ไม่ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรขนาดนั้นก็คือแบบอยากให้สบายๆแล้วก็เป็นกันเองวันนี้ผมก็พาแบบน้องๆในทีมที่ทำงานกับตัวเองมาด้วยอะไรเงี้ยครับก็เหมือนแบบมาช่วยกันทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต้นปีนะแล้วก็วันเกิดด้วยก็จะได้แบบเผื่อกลางปีไปสิ้นปีไปจะได้แบบเรื่องงานที่มีอุปสรรคอะไรต่างๆจะได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ